การทำวิทยุออนไลน์นั้นเป็นอีกช่องทางหนึ่งครับที่จะช่วยให้ผู้ฟังสามารถเข้าถึงสถานีของเราได้ง่ายมากยิ่งขึ้น นอกจากการเผยแพร่ รายการทาง Facebook ซึ่งเป็นครั้งคราว หรือรายการทาง YouTube เช่นเดียวกันก็เป็นครั้งคราว แต่ว่าการทำวิทยุออนไลน์จะเป็นการส่งกระจายเสียงตลอดเวลาตั้งแต่เปิดสถานีจนปิดสถานีครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการที่จะทำวิทยุออนไลน์แบบไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็ใช้เครื่องมือเพียงแค่ 3 ตัวในการทำงานครับ สิ่งที่ต้องมีนะครับก็คือโปรแกรม Winamp ที่ทำการติดตั้งปลั๊กอิน Soundcast Source DSP เอาไว้แล้ว สำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่ใช้จะเป็นเว็บไซต์ Listen to My Radio ก็เดี๋ยวผมจะลอง log out ออกก่อนนะครับ หลังจากเข้ามาที่เว็บไซต์นี้ก็ทำการสมัคร วิธีการสมัครก็ล็อกอินก็ไม่ยากนะครับ สามารถที่เลือกที่จะล็อกอินผ่าน Facebook หรือว่าล็อกอินผ่าน Google ก็ได้ อย่างของสถานีก็มีการสมัครสมาชิกไว้แล้วก็ทำการใส่อีเมลแล้วก็ password จากนั้นก็กด Login Now ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอสำหรับการตั้งค่า stream ครับ ตอนนี้ผมมีแล้ว stream 1 ตัวกำลังทำงานอยู่ มี hostname มี IP address แล้วก็มี port หลักๆก็จะมีข้อมูลเหล่านี้ครับที่เราจะนำไปกรอกใน Soundcast for Winamp ฝั่งคอมพิวเตอร์ห้องส่ง ซึ่งถ้าเราเข้ามาครั้งแรกเราจะต้องกรอกพวกข้อมูล จำพวกโลโก้ Channel Detail เหล่านี้นะครับ พอเรา ซึ่งระบบก็จะเตือนมันจะมีตัวเตือนอยู่ข้างๆนี้ครับว่า เรายังไม่ได้ทำอะไรบ้างเป็นสีแดง พอเรากดคลิกลิงก์เข้าไปกรอก จนครบหมดเรียบร้อย มันก็จะได้ข้อมูล สำหรับ เอาไปกรอกใน Winamp อีกครั้งหนึ่งครับ พวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองพาเข้าไปกรอกนะครับ กดตรง Channel Detail พอดีว่าอันเดิมที่กรอกไว้เป็นภาษาไทย มันแสดงผลไม่ค่อยครบถ้วน เดี๋ยวจะเอาแบบภาษาไทยน้อยที่สุด Channel Name ก็ตั้งชื่อไปตามสถานีของแต่ละคนเลยนะครับ Channel Description นี่ก็คือตัวคำอธิบาย รายละเอียดของสถานี ลองใช้ภาษาไทยแล้วมันไม่ค่อย work ลองเป็นภาษาอังกฤษดูนะครับ About us ก็เกี่ยวกับเรา แต่ข้อมูลเหล่านี้คือจำเป็นต้องเติม เพราะว่าเป็นข้อมูลสำคัญที่ทางเว็บไซต์เขาบังคับให้ต้องเติมเข้าไปครับ Time Zone ก็บางกอก Stream Icon ก็เลือกรูปได้นะครับ ว่าจะเอารูปไหน Radio Subdomain ก็อันนี้ก็ตั้งตามที่เราต้องการเลยนะครับ พอเรากรอกข้อมูลในหน้าจอนี้ทั้งหมดแล้วครับ ก็มากดที่ปุ่ม Confirm ระบบบอกว่าตัวช่อง Channel Description นะครับ จะต้องมีตัวอักษรมากกว่า 150 character นะก็คือผมอาจจะใส่น้อยกว่า Channel Description ตอนนี้ผมใส่ไปที่ 116 character ก็ต้องพิมพ์ให้พอนะครับ พิมพ์ให้ถึง 150 character ก็ใส่อะไรเข้าไปก็ได้นะครับ ที่เป็นคำอธิบายเกี่ยวกับสถานีของเราครับ 150 character แต่จะต้องไม่เกิน 300 character อันอย่างตัวนี้ใส่เยอะเกินไป ก็ต้องลบออก โอเคใช้ได้แล้วนะครับ กด confirm การแก้ไขข้อมูลในส่วนของหน้าจอ Channel Detail จะทำให้ระบบเซิร์ฟเวอร์ปิดชั่วคราว ก็คือจะ restart ฉะนั้นเราก็จะได้ IP address แล้วก็ได้พอร์ตมาใหม่ ซึ่งก็ต้องนำไปกรอกข้อมูลใน Winamp ใหม่ทุกครั้งนะครับ ตอนนี้ผมกด confirm แล้ว แล้วก็ระบบก็ขึ้นเตือนว่าระบบก็แจ้งว่าสำเร็จแล้ว ผมก็จะนำข้อมูลส่วนนี้ครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับว่ามันเป็น on ไหมถ้ามันไม่ on ให้กด Stream Status นะครับ ให้กด Turn on ตรงนี้ก็คือการมีการเปลี่ยนแปลงเซิร์ฟเวอร์ ก็จะได้ IP ได้พอร์ต แล้วก็ได้ประเภทของการส่งกระจายเสียง สังเกตว่าตรงนี้ถ้าเป็น off นะครับ ให้กดปุ่ม turn on ครับ ตอนนี้คือกำลังรอสักครู่ เราไปที่หน้า Home เลยก็ได้ครับ Home เพื่อจะดูภาพรวมว่าตอนนี้สถานะเป็นยังไงเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ Stream Status เป็น on แล้วก็มีข้อมูล host name IP address แล้วก็ port ครบถ้วน Stream Password ตัวนี้คือผมตั้งเองนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนได้เป็นข้อมูลที่จะนำไปใช้ใน Winamp ฝั่งเครื่องในห้องส่งครับ เดี๋ยวจะเข้าไปที่เครื่องห้องส่ง ตอนนี้มันก็จะเชื่อมต่ออันเดิมไม่ได้ เพราะว่า IP มันเปลี่ยนไปนะครับ ของเดิมกดปุ่มออกก่อนครับ ใส่ Server Address เมื่อสักครู่นี้ครับ ข้อมูลที่ต้องใส่นะครับ Server Address ก็คือตัวนี้ครับ IP address คัดลอก วาง 162 210197146 โอเค port ครับ 2ตัวนี้ port นะครับ 23366 23366 จะ stream ID ไม่ต้องยุ่งนะครับ port ครับ 23366 password ตรงนี้นั่นเองนะครับที่ต้องเอามาใส่ครับ ถ้าเราตั้งไว้ครับ stream password อย่างผมตั้งตัวนี้เป็นตั้งตัวนี้ไว้ตรงตั้งตัวนี้ไว้นะครับ ก็ต้องเอามาพิมพ์ใส่ตรงนี้ครับ password หลังจากใส่ข้อมูล server address ใส่ port แล้วก็ใส่ password ที่เราตั้งไว้แล้ว แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ มากดที่ปุ่ม connect ได้เลยครับ ถ้ามันสามารถติดต่อได้ ถ้ามีการเชื่อมต่อได้ตัวเลขการส่งข้อมูลก็จะวิ่ง อีกหนึ่งค่าที่ต้องกำหนดนะครับก็คือ input เราต้องมาเลือกว่า เสียงที่จะส่งไปยังเซิร์ฟเวอร์นั้นจะให้มาจากที่ไหน ก็สำหรับตรงนี้ก็จะมีให้เลือกว่ามาจาก Winamp หรือว่ามาจาก Soundcard นะครับ ตรงนี้ผมก็เลือกเป็น Soundcard เพราะว่ามีการส่งเสียงมาที่คอมพิวเตอร์เครื่องนี้อยู่ตลอดเวลาครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ การตั้งค่าในส่วนของโปรแกรม Winamp ที่ฝั่งเครื่องส่ง ทีนี้เราก็ไปเปิดเว็บวิทยุออนไลน์ของเรา ก็คือ URL ตามตัวนี้ครับ Radio Station Link ก๊อปเอาตัวนี้ ไปเปิดที่ไหนก็ได้ หรือว่าจะส่งไปให้คนอื่นให้เขาฟังนะครับ ให้ลูกค้าของเราฟัง ปุ๊บ มาแล้วครับ รูปโลโก้นี่ผมก็เพิ่มขึ้นมาเองนะครับ เราไปตกแต่งได้เองหมดเลยครับ แต่มันมีข้อจำกัดคือมันต้องมากดปุ่ม play
หาไม่เจอก็ไม่เอา ไม่เอาละเรื่องสิ่งภายนอก การเมืองสังคมเศรษฐกิจอะไรต่างๆเอายกไว้นั่นก็มีก็เหตุปัจจัยของเขาใช่ป่ะล่ะ เอาในกายของเราเป็นยังไง เอามาดูสร้างเหตุปัจจัยให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทำเอาดูเอาพิจารณาเอา ใช้กายนี้เป็นที่พึ่งได้บางครั้งบางคราว แต่มันก็มีจุดที่ว่ามันเป็น